น้ำดื่มช้าง
อันนี้คืออะไรอะจ๊ะ
เจ้าพี่
หลินปิงเอ้ยไม่ใช่อะไรนะผองผองเอ้ยอะไรนะฝางฝางเออ
เอ้ย ไอ้ ผู้หญิง
ฝางฝางผิง
นี่กลายเป็นหลินปิงไปแล้วถึงแม้เราจะอยู่เชียงใหม่แต่ว่าน้องไม่ใช่หมีแพนด้านะคะเจ้าพี่
อัน
นี
นี้เหมือนอะไรเหมือนท้องพระโรงเลย
่ อันนี้เป็นท้องพระโรงจำลองนะคะและนี่ก็เป็นบัลลังก์ของกษัตริย์พม่าของจริงนะคะเจ้าพี่ขาและนั่นก็เป็นมงกุฎของกษัตริย์พม่าของจริงเช่นกัน
อ๋อ และนี่ก็ดูเก่ามากเลย
อันนี้ก็มาจากวังพม่าค่ะของจริงหมดเลยนะคะอายุประมาณน่าจะสัก300กว่าปี
พระเจ้า300 กว่าปี
ใช่แล้วค่ะพม่าเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องการประดับด้วยแก้วต่างๆนี่ก็เป็นทองจริงนะคะเป็นการลงทองแบบเครื่องเขิน
เครื่องเขินและข้างๆเนี่ยเขาเป็นเครื่องอาย
ใช่แล้ว อ๋อเหรอ
อายกับเขินอยู่ข้างๆกัน
อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะเป็นความรู้ใหม่ที่ท่านน้องไม่เคยทราบจากเสด็จพ่อมาก่อนเลย
แต่จริงๆแล้วน้องครับโชคดีมากนะที่ของเก่าอยู่ในโรงแรมแห่งนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไปอยู่ตามสถานที่ที่คนสามารถเข้ามาได้จะต้องมีคำว่า don't touch
แล้วมันทำให้เสีย feeling มากเลยค่ะ
ถูกต้องมันก็คือต้องห้ามจับเพราะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าจับนะจริงๆแล้วอะ
เราก็ไม่กล้าจับอยู่แล้วเกิดอะไรมันหลุดติดมือมาแต่การที่มาชมสถาปัตยกรรมสวยงามขนาดนี้แล้วแบบกำลังมองแล้ว
เพราะกลัวติดมือมาก แค่นี้ก็ happy แล้วเอาจริงๆ
don't touch ใช่ไหม
จริงๆ
เราได้เห็นเราไม่ทำลายอะไรนะคะเรามองเป็นบุญตาของเราไม่ต้องมีกระจกกั้นสามชั้นหรืออะไรแบบนี้
สวยมากจริงๆ ฝากพี่ไทยด้วยเนาะ
ใช่ฝากพี่ไทย
พี่ไทยเห็นปุ๊บก็ต้อง โอ้ยติดมือโอ้ย
พี่ไทยอย่าไปแค่อะไรกลับไปนะคะเดี๋ยวจะมีคนตามกลับไปด้วยไม่รู้นะคะเจ้าพี่คะเราเดินต่อค่ะขอบพระคุณค่ะรู้หน้าที่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ดีมาก
เชิญจ้า
ชื่ออาณาจักรล้านนานั้นมาจากการที่เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์มีนาเป็นล้านล้านไร่เลยค่ะเจ้าพี่
ประเทศของเราเนี่ยถือว่ามีทุกอย่างนะที่เป็นอาหารนะ
ใช่แล้วค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริงๆอ่ะ
ใช่แล้วเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ดำรงต่อไปได้เพราะว่าเราเป็นครัวของโลก
ถูกต้อง บรรยากาศดีมากเลย
อาณาจักรอุดมสมบูรณ์เหลือเกินค่ะเจ้าพี
นี่ไงนี่ไง่ ราษฎรของเรา
อ๋อใช่ค่ะ
ลุง
ครับสวัสดีครับเจ้าครับแทะย่าครับ
เนี่ยอย่างอยู่ครับ แพะย่าอยู่กา
ครับ เจ้าจะไปแอวตังใดครับ
เจ้ากอดเตียวเล่น
อ๋อเตียวแอวกาครับ
<laughs> และนี่ลุงใครถามหน่อยว่าข้าวนี่มันเกี่ยวได้หรือยังอ่ะ
อ๋อเข้านี่ยังแถมมาสักเกิงเดือนถึงจะเกี่ยวได้ครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้อายุมันมาถึงเตื้อ
อ๋อนี่มันพันธุ์อะไรอย่างอะลุง
ครับ ข้าวหอมมะลิครับ
อ๋อข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิ และนี่เหรอนี่ก็หาปักลงไปกะ
อันนี้กำลังปลูกครับปลูกได้สักอาทิตย์นี้ครับอันนี้
อ๋ออาทิตย์เดียวมาได้
ครับ
แล้วตังบนเหรอ
ทางบนนี้ได้สักเกือบเดือนแล้วครับอันนี้มันจะเป็นข้าวนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ข้าวนึ่งกะ
ครับข้าวนึ่ง
มูจากข้าวนึ่งก่อน
คอยบะฮู
ก่อยบอกฮูนี่ไปไหนบอกว่าเป็นเจ้าทางเหนือ
ก็จ้าข้าเดินทางจากภาคกลางมาเพราะฉะนั้นก็ต้องผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรแบบนี้บ้าง
ข้าวนึ่งคือข้าวเหนียว
โอ้
ข้าว
ใจ
เข้าใจ
นึ่ง
ครับใจแล้วครับ
แล้วค่ะ
ข้าวเหนียวโอ้ควายงามขนาดเลย
ข้าวเหนียว ควายงามขนาดเลย
ชื่ออย่างอะลุง
อ๋อควายตัวนี้ครับควายตัวนี้ชื่อบุญชอบครับ
บุญชอบกะ
บุญช
ครับ
สีงามงามควายเผือกวะครับ
อบ
ควายเผือกครับอันนี้ควายเผือกแต้ๆเลยเนี่ยเจ้านายลองว่าเหรออายุแต่ใดละ
กี่ขวบดีอายุเท่าไหร่แล้วลองทายสิครับ
2 ขวบ
โอ้
นี่
2 ขวบมันละอ่อน
ละอ่อนนะละอ่อนแล้ว
อันนี้14 ขวบแล้วครับเนี่ย
โอ้ยังดู
โอ้14 ขวบแล้ว
กำลังเป็นวัยรุ่น
เป็นหนุ่มเป็นแน่น เริ่มจะ
ควายนี่อยู่ได้กี่ปีอะลุง
อายุประมาณ30 ปีขึ้นไปก็
30 ปี
โอ้อายุ
หยุดละ
ขึ้นไปเนาะ
ยืนเนาะ
เริ่มละ
เกือบชีวิตแล้วนะนี่
ใจ
<laughs> ขอบคุณเนอะ
ครับ
ไป
เอวให้ม่วนนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะไปเตี่ยวเล่นต่อ
ไปเตียวเล่นต่อ
กับท่านพี่ หลังจากเจ้านางฝางฝางได้พาเจ้าพิษณุเดินชมอาณาจักรมาจนเหงื่อท่วมกายแล้วแหวนแหวนเอ้ยฝางฝางเลยต้องขอตัวมาประทินโฉมแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่เพื่อมาใจเจ้าพิษณุในดินเนอร์ขันโตกช่วงหน้าค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์บาร์เซโลนาพบกับทีมชาติไทยงานนี้แฟนบอลชาวไทยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มเพราะบาร์ซ่าขนนักเตะดาวเด่นมากันแบบครบทีมจริงๆเลยค่ะ และนอกจากจะมาแข่งฟุตบอลแล้วทางเหล่านักเตะดาวดังของบาร์ซ่าก็ยังใจบุญขนเสื้อฟุตบอลพร้อมลายเซ็นมาร่วมประมูลในงาน Charity Night เพื่อนำรายได้ไปสร้างสนามฟุตบอลช้างบาร์ซ่าให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในถิ่นทุรกันดารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสนับสนุนให้เด็กๆผู้ด้อยโอกาสตามแถบชายแดนได้มีโอกาสเล่นกีฬาบนสนามที่ได้มาตรฐาน โดยในการนี้พระองค์ท่านก็ยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงถ่ายที่ประเทศสเปนจำนวน3ภาพมาร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งงานนี้คุณฐาปนาสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนประธานในงานพร้อมด้วยคนดังจากหลากหลายวงการต่างก็ได้ร่วมประมูลกันอย่างคับคั่งและรวบรวมรายได้จากการประมูลทั้งหมดไปได้กว่า4 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ